รั้ว บางเมืองบ้านนี้ ที่สร้างบ้าน จากลูก ตัว เมื่อวันวานเอ่ย สามจงเติบใหญ่ ในสังคม อำนวยใจครู อยู่เบื้องหลัง เจ้าโรยช่างเจ้า จะเดินโลดพิบูลวัดสวัสดิ์ชาเอ่ย รวมสืบสาน เรื่อง
อ่านักเรียนมาเลย ให้กระหึ่มเลยนะคะ อ่ะหนึ่งสองสาม ต่อไปด้วยท่านผู้อำนวยการปราสาทเสาไทยสงฆ์ท่านรองสุริยะศรีธรรมศาสตร์คุณค่ะ ค่ะเมื่อพร้อมแล้วนักเรียนแถวแรกทั้งหมดยืน เข้า ค่ะ ทองจิตลิขิตสาร คำ วิกา
นายอภิวิทย์กึ่งกลาง นาย นายภาคินคำไกรองค์ นายปรเมศวงศ์ นางสาวณัฐวลัยพ่วงบุตร นางสาวณฤมลคงทน นางสาวพิมชนกเพ็ญวิสาภาคง นางสาวพิมพิกาเข็มมา พัฒนาโสภา นางสาวศิวประภาพรน้อยผาง นางสาวสิริยาคำเดช
ฉลาดกลาง นายเหลือง นายสุพนัทกราบการ นายอนุพงศ์ขำน้ำคู
เสร็จ สิ้นนะคะในพิธี มอบประกาศนียบัตรกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการที่บริเวณสำหรับจัดเก็บมูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะคะนักเรียนชั้นม สาม รุ่นที่ สี่สิบแปด และนักเรียนชั้นม ไม่ให้ขำให้อมยิ้มค่ะลูก เรามีความสุขในวันนี้นะคะ ยิ้มเลย ครูเราเชิญค่ะครูเรา แปดเก้าสิบ
พิธี บายศรีสู่ขวัญให้กับ ลูกๆทุกคน
ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ที่เกิดขึ้น ให้กับพวกเรามีขวัญและกำลังใจ ก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจที่สุด โอ วันนาตัง
ค่ะหลังหมอขวัญพูดเสร็จสามารถมาผูกได้อีกนะคะ